หลังจากหมดฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ ลุงก็ สูบคลองข้างหน้า ทุ่งนานะคะ ที่ขุดเอาไว้นี่ก็จะเป็นพ่อกับแม่ แล้วก็มี ลุงแล้วก็ป้าอีก2คนนะคะ มาช่วยกันจับ ปลาก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสระ ที่เราเลี้ยงนะคะ มันจะเป็นแค่คลองเล็กๆ ปลาซิวเยอะมากค่ะ แล้วก็จะมีปลา หมอ ปลาช่อน ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันจับนะคะ น้ำ แห้งหมดแล้ว ไม่ค่อยมีปลา บ่อของเราจะอยู่ฝั่งโน้น ยังไม่ได้สูบนะคะ น่าจะหลังปีใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ได้หรือยัง อันนี้เป็นปลาช่อนนะคะ มองไม่เห็นเพราะว่าน้ำมันขุ่น ได้บ้างแล้วนะคะ มองไม่เห็นเลย น้ำขุ่น ป้าบอกว่าปลาซิวเยอะมาก เสียดายปลาซิว เอาไปหมกกินนะคะ ปลาโดดเข้าไปในโคลน ไปซ่อนตัวในโคลนนะคะ งางน้ำมือของครู โอ้ ได้เยอะอยู่ เยอะอยู่ค่ะ บรรยากาศทุ่งนา แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ